นี่นะครับ พาเพื่อนๆมาดู ว่านชนิดนี้เรียกว่าว่านสาวหลงนะครับ ลักษณะของเขานะครับ ก็จะเป็นใบเป็นต้นขึ้นแบบนี้เลยเพื่อนเนาะ ที่เราสามารถแยกออกจากว่านชนิดอื่นได้นะครับ ก็คือส่วนหัวเขาเห็นไหมเนี่ยเขาจะแทงแบบนี้นะครับ ส่วนหัวของเขานี่นะครับ จะมีความหอมเนาะเวลาเราเก็บใส่กระเป๋าเสื้อเนี่ยครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็จะได้กลิ่นหอมๆนี่ฮะนี่ หลุดมาตรงนี้ละเห็นไหมฮะ แยกเวลาเขาแตกก็แยกออกมาอย่างนี้นะครับ กระจายออกไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวดึงให้เพื่อนดูนะ นี่ นะครับเขาก็จะแยกอย่างนี้ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ นี่หักมา กลิ่นหอมเลยครับ เป็นกลิ่นหอมเฉพาะตัวลักษณะเฉพาะตัวของเขานะครับ นี่นะครับ ว่านสาวหลง หนุ่มๆสมัยก่อนไม่มีน้ำหอมครับ เขาก็เด็ดว่านที่มีความหอมแบบนี้เนาะใส่กระเป๋าเสื้อไป นะครับ ก็ได้กลิ่นหอมเนาะจากร่างกาย สมัยก่อนก็ทำงานหนักใช่ไหมครับทำไร่ไถนา พออาบน้ำอาบท่าเด็ดว่านใส่กระเป๋าไปหาจีบสาวเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็จะมีกลิ่นหอมออกมาเนาะกลิ่นตัวก็จะไม่แรงนะ นี่ครับว่านสาวหลงครับ ต้นโตต้นใหญ่นะครับ บริเวณนี้ หลายต้นเลยจ้า นี่นะครับ วันนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ